ให้ดูกันนะ ภาษายัง โอเค เอาละ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ แล้วกันแมปปรุงยากันเอง วันนี้ผมจะมาสอนหาสิ่งที่มีชื่อว่าของใหม่นั่นเอง มันคือปลอกคอหมาไงล่ะ ไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะแมว นั่นแหละ มันจะมาสอนหากัน ที่การแรกเราต้องทำการทำความผสมยาบินก่อน นี่ พอเราผสมยาบินเสร็จ แล้วก็บินไปที่ที่ใหม่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น ทำไมตัวมันใหญ่ตอนใช้ตีตอนมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย เดินเข้าไป ก็จะมีทางให้เราเลือก ด่านแรกให้เลือกเล่น แล้วก็แลก 23 แอน 24 แล้วก็ไปก็เลือกอันสุดท้ายเลย เลือก 2000 เลือก 2004 ครับ เลือกหนึ่ง เลือกตรงกลางครับ แล้วก็เลือกมิสเตอร์ริก แค่นี้เราก็ได้มาแล้ว ปลอกคอหมา ถามว่าผสมอะไรได้ ก็ผสมแต่ยังไง ใช่ไหม นี่ดู เอาผสมเข้าไป เอาปลาผสมเข้าไป มันก็ไม่กลายเป็นอะไร ถ้าเราไปผสมอะไรมันก็กลายเป็นหมู โอเค จบคลิป บาย